สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 14 มีนานะฮะวันอาทิตย์ที่ 14 มีนา 2564 ตอนนี้ก็มี แอร์ของไทยสมายนะฮะกำลังเดิน จะขึ้นเครื่องก็ น้องๆ4คนนี้ก็ต้องขึ้นไปบริการผมบนเครื่องนะ ไทยสมายจะเป็นยังไงไม่รู้แต่การบินไทยยื่นแผนฟื้นฟูไปแล้วนะครับ แล้วก็ประชุมเจ้าหนี้กันเดือนหน้ามั้งผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวว่าอีกที ก็วันนี้ผมจะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ก็วันนี้ภารกิจคือลูกค้าก็ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะฮะกำลังจะขึ้นโปรเจกต์ขึ้นโครงการบ้านจัดสรรที่เชียงใหม่นะครับ ก็ลูกค้า มั่นใจและเชื่อมั่นในบริษัทผมนะ Antonio Attorney นะฮะให้เป็นที่ปรึกษาด้านการเงินนะครับเราก็ จะดูแลลูกค้า จนกว่าจะ เริ่มดำเนินการหรือจนจบคือจริงๆเนี่ยก็คือภารกิจผมคือเป็นที่ปรึกษาการเงินนะครับก็คือจัดหาวงเงินกู้ให้กับลูกค้านะครับแล้วก็จริงๆแล้วหมดภารกิจผมก็คือหาวงเงินกู้ได้แล้ว นะเบิกเงินกู้ได้แล้วก็จบภารกิจผมแต่ว่า ก็จะดูแลลูกค้าจนจบโครงการนั่นแหละนะครับเพราะว่าโครงการไม่ได้เป็นโครงการใหญ่อะไร นะครับก็เป็นโครงการ ไม่กี่หลังนะครับ แต่ก็ขอบคุณลูกค้ามากที่ ไว้ใจนะครับให้บริษัทดูแลเป็นที่ปรึกษาการเงิน นะเดี๋ยวก็เตรียมตัวขึ้นเครื่องแล้วก็ถึงเชียงใหม่แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า ผมจะไปไหนกันบ้างนะฮะนอกจากไปทำงานแล้วจะไปเที่ยวที่ไหนกัน แต่ว่า ตอนนี้เชียงใหม่มีมลพิษ ทางอากาศเยอะมากนะฮะฝุ่น PM
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดฟ้าห้ามแล้วนะฮะ ก็ มาเชียงใหม่เราก็ต้องกินข้าวซอย ร้านข้าวซอยนี่อยู่ติดกับวัดเลยนะครับ นี่นะ ข้าวซอยเสมอใจฟ้าห้ามนะฮะ ครับก็สั่ง ข้าวซอยเนื้อนะฮะ มากัน3คนนะรวมผมด้วยทีมงานวันนี้ พามาที่ โครงการแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูโครงการลูกค้ากันนะครับแต่ว่าโครงการ อนาคตจะมีน่าจะหลายสิบยูนิตนะฮะแต่ว่าเปิดหัวอยู่ที่4ยูนิตก่อนนะฮะ ครับนี่นะฮะชื่อโครงการบ้านทรัพย์สุวรรณท่ารั้วนะฮะ ของลูกค้าผมเองนะฮะ presale นะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2.19 ล้านนะครับ พร้อมของแถมมากมายนะนี่เบอร์ติดต่อนะดูได้เลย นะครับ 094-893-2454 นะฮะ 096-879-4982 นะฮะ มีเพจด้วยนะครับ ชื่อทรัพย์สุวรรณกรุ๊ปนะฮะ ลองเข้าไปดูนะนี่ก็คือบ้านตัวอย่างนะฮะ หลังนี้มีคนจองแล้วนะฮะ ก็เกือบเสร็จแล้วนะ บ้านจะเป็นทรงโมเดิร์นนะอย่างนี้เลย ตาม ป้ายขัดเอาเนี่ยนี่คือของจริง นะครับ จะเป็น2ห้องนอน2ห้องนอน2ห้องน้ำนะฮะ นะครับ หลังนี้ก็50กว่าวา นี่นะครับ โครงการของลูกค้าผมนะ ก็ ถือโอกาสประชาสัมพันธ์เลยนะที่เชียงใหม่นะฮะ ถ้ารู้นะฮะ ใครสนใจ ติดต่อได้นะฮะ ที่เบอร์นะ 094-893-2454 096-879-4982 นะตอนนี้เราก็ ลาลูกค้าแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็หา ทางเข้าที่พัก วันนี้ผมมาพัก ที่โรงแรม B2 นะฮะ อยู่ตรง ห้วยแก้วนะฮะ คือละ400กว่าบาทเนี่ยถูกมาก
ก็ไม่แพงอะพี่
แง่ข้างหน้านะฮะ B2 Green เนี่ย ครับ ตอนนี้เราก็ ออกจากร้านแรกนะฮะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ร้านวอร์มอัพนะฮะ นี่คือนิมมานนะฮะ ถนนนิมมาน วันนี้ที่ผมถ่ายตอนนี้เป็นคืนวันอาทิตย์นะฮะ ก็ไม่ถือว่าคึกคัก แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นเงียบเหงานะฮะ คือวันอาทิตย์